ชะลอผลไทยมีทอกแซมบวกไดซีนอน
โกโก้พี่
สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้สวนพี่มนตรีกลับมาที่ต้นเดิมครับ ต้นที่
7
7 มารอบนี้ก็ทุเรียนอายุประมาณ
5 วัน
15 วันถึง20 วันหลังดอกบาน ครับ เป็นรุ่นเดียวกัน หมดทั้งสวนนะครับ อันนี้หลังจากการที่แต่งดอกมาแล้ว แล้วก็ผ่านดอกบาน ตอนนี้ครับ โอเคครับพี่ เป็นไงบ้างครับ หลังดอกบานมาแล้ว15 วันทำอะไรไปบ้าง
หลังดอกบานมาก็ เริ่มแต่งลูกเบี้ยวออกบ้างครับ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่หลายลูกเพราะว่าไว้ถ่วงใบก่อนกลัวจะออกยอดซะก่อน
อันนี้คือแต่งไปแล้ว
ก็เดี๋ยวก็ออกอีกลูก ก็ เล็กที่คนละขนาดก็ต้องออกอีก แต่ตอนนี้ไว้ถ่วงไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวให้เท่าไข่ไก่แล้วค่อยออก
โอเค ก็คือพี่มนตรีแต่งลูกช่วงประมาณลูกขนาดนี้ ที่แต่งประมาณนี้ไซส์นี้
ที่แต่งไซนี่ครับ
ที่แต่งไปแล้วประมาณไซส์นี้
ครับลูกเบี้ยวๆครับ
ก็ ประมาณ15 วัน15 วันหลังดอกบาน
ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราจะได้เดี๋ยวไปดูด้วยเราแต่งไงนะ อันนี้ให้ดูกิ่งล่างก่อนเดี๋ยวเราค่อยขึ้นข้างบนไปดูครับว่า แต่งลูกยังไงบ้าง นะครับ แต่งลูกคือหลังดอกบานประมาณนี้15 วันพี่แต่งลูกไปแล้วโอเค ทำอะไรบ้างครับ
ก็หลังจากนั้นมาก็ใส่เกนเทียมทางดินไป7 วันที่แล้วอาทิตย์
แคลเซียมทางดิน
ครับ
โอเค
ก็ ให้น้ำก็ตอนนี้ก็ให้ทุกวันก็ฝนขาดช่วงไปนานแล้วครับให้น้ำ
คือพอฝนไม่ตกก็ให้น้ำทุกวัน
วันละครึ่งชั่วโมง
ก็คือหลังจากระบาดเนี่ยคือตอนนี้เพิ่มน้ำมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้ก็ให้น้ำเสมอเลย
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่าสีน้ำสวยมากเขียวดีแล้วพ่นไปกี่ครั้งแล้วครับหลังดอกบาน
หลังจากเราบานเป็นหางแย่หนึ่งครั้งแล้วก็รุ่นนี้เพิ่งพ่นไปเมื่อวานครับ
อ๋อก็2 ครั้งเป็นช่วงหางแย้ครั้งหนึ่ง
เป็น2 ครั้ง ครับ
หางแย้ก็ประมาณสัก5-7 วันหลังดอกบาน
5 วัน
5 วันหลังดอกบานพี่พ่นไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็อันนี้มา15 วัน
ครับ
อยู่20 วันหลังดอกบานพ่นอีกรอบหนึ่งอันนี้พ่นไปแล้วเมื่อวาน อันนี้พี่พ่นป้องกันอะไรบ้างเอ่ยช่วงนี้
ต้องการ เพี้ยแป้งครับ
ป้องกันเพี้ยแป้ง
โดยมากพื้นแถวนี้เพี้ยแป้งจะจับที่ลูกอ่อน
อ๋อ
แล้วก็มี ปนยาหนอนไปนิดนึงเพื่อป้องกัน
ก็คือป้องกันเพี้ยแป้งป้องกันหนอน เจอเยอะไหมครับเพี้ยแป้ง
ครับ เพี้ยแป้งนี้พอใช้ได้อยู่ครับพอตอน 70% มีมากแต่หนอนยังไม่เจอเลยครับปีนี้
ยังไม่เห็นเหมือนกัน
ยังไม่เห็นครับ
โอเคแต่ว่าขนาดฝนตกเยอะพอสมควรแต่ยังไม่เห็นหนอนเนาะ
พื้นที่นี้ขาดช่วงมานานแล้วครับผมประมาณ20 วัน
อ๋อจะมีผลเพราะว่าฝนไม่ได้ตกลงมาเลยเนี่ยทำให้ยังไม่ค่อยเจอหนอนโอเคจะเห็นได้ว่าทุเรียนสมบูรณ์ดีนะครับเพราะว่าดูจากตัวลูกก็สีเขียวเขียวสดใสแล้วก็ติดดีนะครับก็เยอะมาก น่าจะเดี๋ยวต้องแต่งอีกเยอะ นะครับแล้วก็มาดูที่ใบก็ ใบยังดีอยู่ อันนี้พ้นวิกฤตเรื่องยอดไปแล้ว ไม่มีปัญหา ก็สรุปนะครับก็คือ หลังจากดอกบานมาเนี่ย พี่มนตรีพ่น บำรุงและป้องกันแล้วไปแล้ว2 ครั้งนะครับ ในกิจกรรมเรื่องการฉีดพ่น แล้วก็ทางดินก็เดินแคลเซียมทางดินไปแล้วนะครับ แล้วก็ แต่งลูก
มี ทางใบ
ตอนฉีดพ่นก็คือ
ครับ
ป้องกันเพลี้ยแป้ง ป้องกันหนอน แล้วก็บำรุงด้วยปุ๋ยเสมอ
เสมอครับ
พวกแคลเซียมโบรอนอะไรพวกนี้
ครับ
ใส่ลงไป ก็สวยดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ไปดูพี่มนตรีแต่งลูกกัน นะครับวันนี้ต้องปีนข้างบนหน่อย โอเค ไปดูกันครับ อันนี้เลือกไงพี่
เลือกลูกที่เป็นก้นเป็ดลูก ที่รูปทรงไม่กลมครับออก
โอเค
ลูกแบบนี้ก็ออก ไซส์ที่มันเป็นน้อง เพื่อนเยอะเกินก็ออกให้
คืออันนี้เป็นดอกรุ่นเดียวกัน แต่บานห่างกันหลายวัน
แต่เป็นรุ่นหางรุ่นนี้
รุ่นหางโอเค
ครับรุ่นนี้เป็นหัวรุ่นหัว
โอเค เอาออกเลย
กิ่งไหนก็พยายามเลือกให้เป็นลูกรุ่นเดียวกันนะครับเหมือนลูกแบบนี้ก็ออกครับ ดูลูกกลมๆก่อนเดี๋ยวพอในช่วงไกลๆจะดูชัดกว่านี้อีก
โอเค
นะครับลูกแบบนี้ก็ออก
โอเค โอเค กิ่งนี้
ไว้ประมาณนี้
พอละ
เหมือนกิ่งนี้ก็6-7 ลูก เดี๋ยวพอ ถึงเวลาช่วงไกลๆก็น่าจะอยู่ประมาณ4 ลูก
กิ่งขนาดนี้นะครับ ตั้งไว้4 ลูก แต่ระยะนี้แต่งไว้เหลือ7 ลูกก็2 4 5 แล้วก็2 ลูกนั้นนะครับ7 ลูก
พยายามดูรุ่น ไล่ๆกันให้ได้ขนาดเดียวกัน
ครับ
นะครับ หากว่าช่อไหนที่เป็นพวงเพียงพวงเดียวกัน
เป็นห่วง
แล้วลูกเสมอกัน อาจจะเบี้ยวสักลูกก็เอาไว้ทั้งกลุ่มได้นะครับ
โอเคครับ
แต่โดยมากที่ผมจะเลือกไว้ก็คือถ้าหากเป็นกลุ่มเป็นช่อเดียวผมจะไว้ที่โคนกิ่ง
ครับ
ถ้าเป็นกลุ่มที่อยู่ปลายกิ่งผมจะไม่ค่อยเอาไว้
หมายถึงว่า ตรงโคนกิ่งเนี่ย ช่วงโคนเนี่ย
ครับ
ไว้เป็นทุเรียนกลุ่ม
ครับ
ไว้เป็นกลุ่มเป็นพวงก็คือ ก้
ก้านมันจะสมบูรณ์ครับมันจะดึงอาหารมาได้
านสมบูรณ์แล้วก็เอาไว้
แล้วก็การที่เราจะกั้นลูกเพื่อไม่ให้มันกระแทกกันนี่เราทำง่ายๆ
ทำง่ายๆฉีดยาเลยฉีดยาถึง
ครับ ครับผม
โอเค โอ้โหนู่นถึงยอดเลยนะพี่ ว้าว <laughs> อันนี้ก็ดูขนาดแล้วก็ดูรูปทรง
ครับ
แล้วก็ดูตำแหน่ง
ตำแหน่งด้วย
ยังไม่เลือกมากแต่ดู ขนาดรูปทรงแล้วก็ตำแหน่ง
เหมือนลูกแบบนี้ออกได้เลยครับ
อะไรครับ
ลูกแบบนี้
ดูใหญ่เพื่อนนะเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวมันจะเป็นจัมโบ้ลูกแบบนี้มันจะแย่งอาหารเพื่อน
อ๋อมันจะกินโตมันจะกินดีกว่าเพื่อน
ครับถึงลูกสวยก็ออกเลยครับ
ไหนลูกไหนพี่อ๋อ โอเคแบบนี้ใหญ่กว่าของเนี่ยดูไซส์นะครับใหญ่กว่าเพื่อนเลย พี่เดียวว่าให้ออกเลยนะครับเพราะว่ามันโตเร็วกว่ามันจะ
โตเร็วกว่า
กิน
จัมโบ้แน่นอนครับทุกลูก
โบแน่นอนทุกลูกนะถ้ามันไซส์ผิดเพื่อนไปนี่
ครับออกเลย
ออกเลย นะครับเกษตรกรท่านใดที่ ทุเรียนอยู่ในระยะนี้ก็เริ่มแต่งได้เลยนะครับแล้วก็ให้ดูเรื่องของเพี้ยแป้งด้วยนี่เราก็จะเริ่มเห็นนะครับเพี้ยแป้ง
บนยอดนี้หากว่าเป็นไปได้ก็แต่งขาดไปเลยครับผมจะแต่งแบบครึ่งบนนี้จะแต่งขาดเพราะว่าช่วงบนยอดมันจะเป็นรุ่นแรก คือทุเรียนมันจะบานก่อน นะครับเพราะว่า มันจะโตเร็ว
อันนี้พี่วัยรุ่นเดียวเลยใช่ไหม
ครับ
มีรุ่นน้องอยู่ไม่เอา
รุ่นบนผมจะแต่งขาดนะ
ครับกิ่งนี้ไว้กี่ลูกครับ
อย่างนี้ก็ประมาณ2 ลูก
สองลูก เอาขาดตั้งแต่ไข่ไก่ไอ้ช่วงนี้เลยหรือว่าอีกสักเดือนค่อยมาขาดเลยยังไงครับ
อีกสักเดือนหนึ่ง ครับคือแต่งประมาณสัก2 รอบให้จบ
สองรอบสองรอบจบนะ
แต่ถ้ากิ่งล่างๆก็3 รอบ
ได้
มีเวลานะครับ
โอ้โหมันสวยหมดอะพี่
เหมือนหมดถ้าเป็นลูกใหญ่กว่าก็ออกกันเลยนะครับ
ดูใหญ่ ออกเลย
ลูกนี้คือขั้วก็ใหญ่ด้วยแต่ว่าบังเอิญมันโตกว่าเพื่อนก็ออก
ออก โอเค อย่าเสียดายมันนะครับ ทุเรียนเนี่ยจำไว้เลย ลูกมากยากจน ถ้าไม่แต่งมันจะส่งผลเสียไงบ้างพี่
ถ้าไม่แต่ง มันจะดึงกันนะครับมันจะทำให้ลูกอื่นที่ลูกสวยจะเบี้ยวไปด้วย อันดับแรก
ตอนแรก
ครับ
คือแย่งอาหารแน่นอน
ครับผม อันไหนถ้าสวยๆเยอะก็เลือกก้านเล็กๆออก หางเย่รุ่นนี้ก็ไม่ต้องเอาแล้ว
เออต้องเอาเลยพี่ พอรุ่นเดียวกันมันพอต้นใช่ไหมครับ
ครับผม
ของพี่รุ่นนี้มันพอต้นก็คือเอารุ่นเดียวเลย
รุ่นเดียวเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีนึง